เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในแผนกหนึ่งของบริษัทที่เขาเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งแปลกและน่ากลัว จนทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า แผนกสยอง นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณภาคิน เป็นเรื่องที่เพื่อนของเขาได้เล่าให้ฟังอีกที คุณภาคินบอกว่า จริงๆเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ผีขอให้เล่าก็ว่าได้ แต่จะบอกอีกทีว่าทำไมเขาถึงใช้คำคำนี้ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากต้าเพื่อนสนิทของคุณภาคิน ต้าเป็นเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกันตอนอยู่มหาลัย แต่พอเรียนจบ ต้าก็ได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่กว่าจะจบจากต่างประเทศต้าก็ใช้เวลานาน จากนั้นต้าก็ได้กลับมาหางานทำที่ไทย แต่เนื่องด้วยที่ต้าอายุเยอะแล้ว แล้วก็ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานทำให้เขาหางานค่อนข้างยาก แต่ว่าในตอนนั้นแฟนของต้าที่ทำงานอยู่ในจังหวัดชลบุรีก็ได้ช่วยหางานให้ แล้วบังเอิญว่าพ่อของแฟนตัวเองก็สนิทกับเจ้าของโรงงานเครื่องจักรแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยได้แนะนำต้าให้รู้จัก และฝากต้าเข้าไปทำงานให้ที่นี่ ซึ่งเจ้าของบริษัทก็บอกว่า มีแผนกหนึ่งที่ว่างแล้วก็อยากให้ต้าไปลองทำดูเป็นแผนกเกี่ยวกับการจัดซื้อ แต่ก่อนที่จะรับต้าเข้าทำงาน เจ้าของบริษัทได้บอกกับต้าอีกว่า ระหว่างที่เข้าไปเรียนรู้งานไปศึกษางาน มีเรื่องให้ช่วยอย่างหนึ่ง ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ ให้ต้าช่วยตรวจสอบเรื่องการทุจริตในแผนกให้หน่อย ตอนแรกต้าก็งงๆ แต่สุดท้ายเขาก็ตอบตกลงไป วันแรกที่เขาเข้าไปที่ทำงานก็เห็นว่าบริษัทนี้ค่อนข้างใหญ่เป็นตึกที่มีทั้งหมด4ชั้น แล้วยังอยู่ติดถนนใหญ่ เข้าไปในตึกก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้นอยู่ตรงกลาง แผนกที่ต้าทำจะอยู่ที่ชั้น3พอเขาลงลิฟต์ไป ก็จะไปอยู่กลางชั้น3พอดี ทางเดินจะมี2ฝั่งซ้ายกับขวา ซึ่งทางฝั่งซ้ายจะเป็นโซนของแผนกบัญชี และทางขวาก็จะเป็นแผนกจัดซื้อที่ต้าต้องเข้าไปทำงาน สิ่งที่ต้ารู้สึกแปลกก็คือ ในห้องทำงานของแผนกบัญชี มีไฟเปิดอยู่ทุกห้อง ต่างจากห้องแผนกจัดซื้อที่ค่อนข้างมืด มีเพียงไฟ 2-3 ดวงที่ถูกเปิดอยู่ ต้าค่อยๆเดินเข้าไปในแผนก แต่ระหว่างที่เดิน อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เพราะไฟด้านบนเพดานเกิดแตกขึ้นมาตรงหน้าเขา ตาเริ่มคิดในใจแล้วว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ก็แปลว่าลางน่าจะไม่ค่อยดี แต่เขาพยายามไม่คิดอะไร จากนั้นต้าก็เดินตรงเข้าไปในออฟฟิศ ลักษณะในห้องทำงานจะเป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่ มีคอมตั้งโต๊ะประมาณ 5-6 เครื่อง ส่วนโต๊ะทำงานจะมีเกือบ10ตัว แล้วด้านในห้องก็จะมีทางตรงไปห้องผู้จัดการอีก แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ที่ห้องห้องนั้นไม่มีใครนั่งอยู่เลย ตาเลยค่อยๆเดินไปที่ห้องผู้จัดการ จนเจอคนนั่งอยู่ในห้อง2คน คนแรกชื่อว่าออน เธอนั่งทำงานอยู่ด้านหน้าโต๊ะผู้จัดการแผนก ออนเป็นคนที่หน้าตาน่ารักคนหนึ่ง หุ่นดี ผิวขาว ตำแหน่งที่ออนทำคือธุรการกับเลขา ส่วนคนที่อยู่ในห้องมีชื่อว่าพี่ต้นที่เป็นหัวหน้าแผนก พอเห็นหน้าทั้งสองคน ตาก็ได้เข้าไปสวัสดีทักทายตามปกติ ระหว่างที่แนะนำตัว ตาก็ได้เข้าไปถามพี่ต้นว่า พี่ บริษัทก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วแผนกนี้ก็ค่อนข้างจำเป็น คนในทีมบริษัทหายไปไหนหมดล่ะครับ พี่ต้นก็บอกว่า จริงๆแล้ว พี่ก็เพิ่งขึ้นได้เป็นผู้จัดการได้ไม่นาน แล้วพี่ก็จะลาออกแล้วล่ะ ตายิ่งงงมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเพิ่งได้เลื่อนขั้น ทำไมถึงต้องรีบออก ตาเลยถามต่อไปว่า แล้วผู้จัดการคนเก่า เขาหายไปไหนล่ะครับ พี่ต้นก็บอกว่าผู้จัดการคนเก่าโดนจับข้อหาทุจริต เจ้าของบริษัทเลยฟ้อง สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายที่บ้านเมื่อ3 เดือนก่อน ตอนแรกตาก็ตกใจ แต่เขาก็พยายามไม่ใส่ใจอะไรมาก ตาถามพี่ต้นต่อไปว่า แล้วพนักงานคนอื่นๆล่ะพี่ หายไปไหนกันหมด พี่ต้นเหมือนอ้ำมึงอึ้งไม่กล้าพูด พอต้าเห็นแบบนั้นเลยเปลี่ยนเรื่อง พยายามถามเรื่องงานว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง เพราะตอนนี้มีแค่พี่ต้นคนเดียวที่สามารถสอนเขาได้ หลังจากเรียนรู้งานไปได้สักพัก ทุกครั้งที่มีเวลาพักเที่ยง ตาก็มักจะชอบไปนั่งเล่นกับรุ่นพี่ในแผนกอื่นๆ จนพอจะเริ่มสนิท ก็มีรุ่นพี่ในแผนกบัญชีคนนึงเข้ามาพูดกับตาว่า น้อง น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วจากที่พี่ดูน้องน่าจะเป็นคนดี พี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง รู้ไหม ว่าแผนกที่น้องทำอยู่เนี่ย กลิ่นคาวมันแรง มันมีการโกงกันได้ง่าย ตาก็ได้แต่ตอบไปว่า ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วพี่ๆในแผนกก็พากันหัวเราะ หลังจากนั้นตาก็เริ่มเจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในแผนกของเขา ต้าฝึกงานอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ มีวันหนึ่งตรงกับวันพระ ทุกครั้งที่มาทำงาน ตาจะให้แฟนของเขาขับรถไปส่ง ส่วนขากลับ เขาก็มักจะติดรถพี่ต้นกลับไปด้วย ในวันนั้นระหว่างเดินทางกลับ เขาเห็นพี่ต้นกับออนแวะเข้าไปที่ร้านสังฆทานกัน2 คน ตาก็ไม่ได้ถามอะไร เห็นว่าเป็นวันพระ คิดว่า2 คนนี้น่าจะซื้อของไปทำบุญ แต่พอทั้งสองกลับออกมา สิ่งที่ถือติดมาด้วยกลับไม่ใช่สังฆทาน แต่เป็นธูปเทียน รูปปั้นหมา รูปปั้นนางรำ ที่ส่วนใหญ่มักจะเห็นตามศาลพระภูมิ ตาคิดว่าทั้งพี่ต้นและออนคงจะเอาไปไหว้ศาลพระภูมิอะไรตามปกติ จนสุดท้ายเรื่องนี้ก็ผ่านไป มีวันหนึ่งตอนนั้นตรงกับปลายสัปดาห์พอดี ที่หน้าออฟฟิศจะมีตลาดใหญ่ๆตั้งอยู่ ออนได้บอกกับพี่ต้นว่า จะไปเดินซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดก่อน ให้พี่ต้นกับต้าขับรถไปรอ ทั้งสองคนก็ไปรออยู่ที่ตลาด จนสักพักออนก็เดินกลับมา แต่สิ่งที่ต้าเห็นคือออนไม่มีกับข้าวติดมือมาเลย ออนไม่พูดไม่จาอะไร เธอเดินขึ้นมาในรถ และพี่ต้าก็ขับไปส่งที่หอพักของเธอ พอออนลงจากรถ อยู่ๆออนก็เดินเข้ามาเคาะกระจกฝั่งคนขับของพี่ต้น แล้วเธอก็พูดกับพี่ต้นว่า พี่ต้น เดี๋ยวพี่ต้องมาหาหนูนะ พี่ต้นไม่ได้ตอบอะไร แล้วออนก็เดินออกจากรถ จากนั้นพี่ต้นก็เดินไปส่งต้าที่หน้าบ้าน หลังจากส่งต้าเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมง อยู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาจากพี่ต้น พอต้ารับสายยังไม่ทันที่ต้าจะพูดอะไร พี่ต้นก็พูดออกมาเสียงสั่นๆเลยว่า ต้า ออนตายแล้ว ออนตายแล้ว พอต้าได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจมาก เพราะเมื่อกี้เขากับพี่ต้นเพิ่งออกไปส่งออนที่หอพักมา เลยถามพี่ต้นไปว่า ออนมันตายที่ไหนพี่ แล้วมันตายไปได้ยังไง พี่ต้นก็ตอบกลับมาเสียงสั่นๆว่า ออนโดนรถชนตายอยู่ที่หน้าบริษัท ตรงข้ามกับตลาดนัด ตาถึงกับงงไปหมด เพราะมันเป็นไปไม่ได้ เขากับพี่ต้นเห็นชัดๆว่าออนขึ้นมาบนรถจริงๆ และพี่ต้นก็ยังย้ำอีกว่า ออนตายที่หน้าตลาดจริงๆ ทั้งสองเลยได้คุยกันว่า แล้วที่ขึ้นรถมาเมื่อกี้คือใคร สุดท้ายก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ จนมาถึงวันที่ต้องจัดงานศพของออน ทั้งสองคนก็ได้ไปช่วยงานตามปกติ ตาเห็นว่าตอนนี้อาการของพี่ต้นค่อนข้างหนักเพราะเขาดูเสียใจมากๆจนหลังจากไปช่วยงานเสร็จ ก็ต้องพากันมาเก็บข้าวของที่โต๊ะของออนในที่ทำงาน ระหว่างที่เก็บเอกสารของใช้ส่วนตัวอยู่นั้น ตาก็เปิดไปที่ลิ้นชักของออนเข้ามาดู สิ่งที่เขาเห็น ทำให้เขาตกใจมาก เพราะด้านในลิ้นชักแทบจะไม่มีเอกสารอะไรเลย แต่กลับเจอเป็นตุ๊กตานางรำ ตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าลาย อยู่เกือบ100ตัวด้านใน ตาเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆแต่เขาก็ยังไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร หลังจากผ่านงานศพของออน ตาก็ได้กลับมาทำงานตามปกติ ส่วนพี่ต้นก็ยังคงมีอาการซึมเศร้าอยู่ เหมือนยังทำใจไม่ได้ที่เสียเลขาไป พอเหลือ2คน ทำให้ทั้งพี่ต้นและตาก็ต้องช่วยทำงานจนดึก ในวันนั้น งานก็ลากยาวไปจนเกือบ4 ทุ่ม ตาเริ่มรู้สึกตาล้า แล้วเวลานี้ก็ดึกมากแล้วเขาเลยบอกพี่ต้นไปว่า พี่ กลับบ้านกันเถอะ แต่พี่ต้นกลับบอกว่า ขอยังไม่กลับ ขออยู่ต่ออีก1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ ให้ตารอกลับพร้อมกันละกัน ตาเลยลงไปรอพี่ต้นด้านล่างแล้วก็ไปนั่งดูดบุหรี่รอ ซึ่งตอนนั้นแผนกอื่นปิดไฟหมดเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ยืนดูดบุหรี่ก็ไปเจอกับพี่รปภ.กะดึก พี่รปภ.ก็เข้ามาทักเขาว่า อ้าวพี่ มาทำงานใหม่เหรอครับผมไม่เคยเห็น ตาเลยบอกไปว่า ใช่พี่ ผมมาได้เกือบเดือนแล้ว พี่รปภ.ก็พูดขึ้นมาต่อว่า ปกติแล้วที่นี่ไม่มีใครทำงานกะดึกนะครับ ยกเว้นคุณต้นกับคุณออนแผนกจัดซื้อ เขามักจะเข้างานดึกกันแบบนี้ตลอด บางที 4-5 ทุ่มกลับไปบ้านแล้วก็ยังขับเข้ามาที่ออฟฟิศ แล้วก็เดินหายไปข้างบนบ้างประมาณ2 ชั่วโมงกว่าก็ลงมา พอรปภ.ชวนคุยไปคุยมาก็เริ่มถูกคอกันรปภ.เลยเล่าให้ฟังอีกว่า เขาไม่ค่อยได้ขึ้นไปแผนกจัดซื้อสักเท่าไหร่ เพราะมันมีเรื่องไม่ดีอยู่ ผู้จัดการคนเก่าแอบเป็นกิ๊กกับคุณออน ตอนนั้นคุณต้นเองก็ชอบคุณออนเหมือนกัน แล้วคนในแผนกจัดซื้อก็มีคนอื่นๆอีกประมาณ 4-5 คน แต่ทุกคนเหมือนจะไม่พอใจกับหัวหน้าแผนก เพราะเขาค่อนข้างขี้งกไม่ค่อยดูแลลูกน้อง แล้วยังด่าทอลูกน้องไปต่างๆนานา เห็นแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเอง สุดท้ายลูกน้องทุกคนเลยรวมกลุ่มกันจับผิดหัวหน้า แล้วรวบรวมข้อมูลมาแบล็กเมย์ ยื่นเอกสารที่หัวหน้าแผนกทุจริตบริษัท ให้กับเจ้าของ สุดท้ายก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้วก็ฆ่าตัวตาย หลังจากนั้น2 เดือนก็เกิดเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีก พนักงานฝ่ายจัดซื้อทั้ง4คน อยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมด ทำให้เหลือแค่พี่ต้นกับคุณออนเหมือนที่ต้าเห็น ต้าฟังแบบนั้นก็เริ่มขนลุก เพราะเรื่องราวมันเหมือนจะเริ่มดูแปลกๆจนพอคุยกับรปภ.ไปได้สักพัก ต้าก็บอกว่าได้เวลาที่เขาต้องกลับแล้ว เดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปตามพี่ต้นก่อน แล้วต้าก็ขอให้พี่รปภ.ไปเป็นเพื่อน พอหลังจากฟังเรื่องมาเมื่อกี้ทำให้เขาก็เริ่มกลัวรปภ.เลยพาต้าขึ้นไปข้างบน พอไปถึงชั้น3เขาก็เห็นว่ามีบางอย่างแปลกๆจากที่ห้องจัดซื้อมีไฟเปิดอยู่บางดวง ตอนนี้ไฟทุกดวงถูกปิดทั้งหมด ห้องพี่ต้นที่ควรจะเปิดไฟ ตอนนี้ก็ถูกปิดไฟอยู่ แต่ต้าก็ยังพอมองเห็นเงาพี่ต้นลางๆ ต้าค่อยๆเดินไปกับพี่รปภ.จนถึงกลางห้องทำงาน อยู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเท้าเหยียบอะไรบางอย่าง พอเอาไฟฉายส่องดูเขาถึงกับตกใจ เพราะที่พื้น มีรูปปั้นตุ๊กตานางรำ ตุ๊กตาม้าลาย และตุ๊กตาช้างอยู่เต็มไปหมด ต้าเริ่มกลัว สักพัก พี่รปภ.ก็เข้าไปในห้องของพี่ต้น สิ่งที่เห็น ทำให้พวกเขาทั้งสองตกใจยิ่งกว่าเดิม เพราะตอนนี้ พี่ต้นผูกคอตายอยู่กลางห้อง ตากลัวมากๆ แต่รปภ.ก็ยังมีสติ เขารีบโทรเรียกรถพยาบาลให้เข้ามาทันที เหตุการณ์ตอนนั้นชุลมุนไปหมด จนสุดท้ายวันนั้นก็ผ่านไป งานศพพี่ต้นก็ได้ถูกจัดไปตามปกติ จนถึงวันที่ต้องเก็บข้าวของพี่ต้นออก สิ่งที่ต้าคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เพราะในลิ้นชักของพี่ต้น มีรูปปั้นนางรำ ม้าลาย ช้าง ยัดอยู่เต็มไปหมดเกือบ100ตัวพอๆกับที่เจอบนโต๊ะของออน ซึ่งเป็นเหตุการณ์แปลกๆมากๆและเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้นกับออนถึงต้องเอาของพวกนี้ไว้ที่โต๊ะทำงาน และหลังจากเจอเหตุการณ์แบบนั้น ตาก็เดินเข้าไปคุยกับเจ้าของบริษัท เขาบอกว่าเขาอยู่แผนกนี้คนเดียวไม่ไหวแน่ๆให้ย้ายเขาไปทำที่อื่น เจ้าของบริษัทเลยตัดสินใจปิดตายที่ห้องห้องนั้น แล้วย้ายต้าไปทำตำแหน่งอื่นแทน เวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนมีวันหนึ่งแฟนของต้าได้เล่าให้คุณภาคินฟังว่า กลางดึกวันนั้น มีข้อความส่งมาหาต้า ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อความอะไร แต่พอต้าเห็นข้อความ เขาก็รีบลุกขึ้นแล้วก็รีบแต่งตัวทันที พอเธอถามว่าต้าจะไปไหน ต้าก็บอกแค่ว่าจะไปออฟฟิศ เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร จนผ่านไป2 ชั่วโมง อยู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาหาเธอ เป็นสายของรปภ.ในบริษัท รปภ.บอกว่า ตอนนี้ต้าสลบอยู่ที่ห้องแผนกจัดซื้อเก่า ให้รีบเข้ามาดู แล้วรปภ.ก็โทรแจ้งรถพยาบาลมาแล้ว เธอเลยรีบออกไป ก็เห็นว่าต้านอนสลบอยู่จริงๆ พอต้าไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ยังไม่มีสติ หมอบอกว่าเขาเป็นไข้เลือดออก พอสลบไปก็เหมือนจะไม่ฟื้นขึ้นมา ตาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ประมาณครึ่งเดือน จนสุดท้าย ตาก็เสียชีวิต ทำให้เรื่องทั้งหมด ยังคงเป็นปริศนาให้กับคุณภาคินและแฟนของต้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆต้าถึงตาย ทำไมพนักงานในแผนกทั้ง4คนถึงตาย ทำไมโต๊ะของออน และพี่ต้น ถึงมีตุ๊กตานางรำเยอะขนาดนั้น ทั้งหมดยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก่อนที่ต้าจะเสีย ต้าเคยโทรมาเล่าเรื่องนี้คุณภาคินฟัง แล้วเคยบอกเขาว่าให้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ฟัง แต่คุณภาคินก็ยังไม่ได้เล่า จนพอต้าตาย ต้าก็มาเข้าฝันบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้าย คุณภาคินต้องหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณภาคินได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทั้งแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ